สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาเผยแผ่บารมีหลวงพ่อนะครับ เล่มนี้นะครับคือลายแกะพิเศษนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือยกลายนะครับจากนารายณ์มาทั้งเซตเลย เอามาตอกไว้ฝั่งเดียวเลยนะครับจำนวนการจัดสร้างจากที่ผมถามช่างพีทแล้ว อันนี้เป็นฝีมือช่างพีทนะครับจำนวนการจัดสร้างไม่ถึง 20 เล่มแน่นอนนะครับ แต่อาจจะสร้างแค่ 9 เล่มด้วยนะครับ ส่วนตัวช่างเนี่ยบอกว่าจำไม่ได้นะครับ ถ้าพี่จำได้เดี๋ยวบอกนะครับ เพราะว่าจำนวนการจัดสร้างเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับ อ่ะฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นหน้าเกี้ยวนะครับ แล้วก็ยันครูตีนิสิงเห และดูครับการตอกลายนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ฝีมือแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ศึกษากับเพจผมไปแล้วนะครับ จะดูออกเลยว่าเล่มนี้เป็นฝีมือของช่างพีทนะครับ ตอกลายได้สวยงามมากนะครับ เล่มนี้ได้มาจากลังใหญ่นะครับนี่ถือว่าสุดยอดมากลวดลายนะครับเดี๋ยวพี่ๆให้พี่ๆชมลวดลายก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับหน้าเกี้ยวนะครับ ตอกเป็นหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ ยันครูตรีนิสิงเหนะครับ นี่แล้วก็แกะเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับ ตอกลายนะครับ เข้มขลังสวยงามนะครับ นี่ดูเสียนดูด้านหลังนะครับต่อไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีนี่ยันเถาะนี่ดูลวดลายนะครับ แล้วก็โค้ดต่อบริเวณนี้นะครับมาดูกันว่าลายยันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับ มีดหมอที่แท้นะครับต้องหนึ่งเลยดูฝีมือช่างประกอบนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูที่โค้ดนะครับก็มาดูที่โค้ดกันนะครับ โค้ดตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดปี63นะครับเนี่ยเห็นไหมพลิกไปพลิกมาจะเห็นความคมชัดบล็อกของโค้ดเนี่ยนะครับนี่นะครับรับประกันแท้ให้ทุกกรณีนะครับ นี่ลายนี้คือลายจักรนารายณ์ฝั่งนี้นะจักรนารายณ์นะครับ ก็นี่เลยก็เป็นจักรนารายณ์สักกะสะวชุราวุธังนะครับ กระบองท้าวเวสสุวรรณก็เวสสุวรรณสะขัตทาวุธังนะครับ ดวงตาท่านยมก็ยามนัสสะนยนาวุธังนะครับ อันนี้เป็นทุสาวุธอารวกสะทุสาวุธังนะครับ ก็ถือว่าอาวุธเทพเนี่ยอยู่ในนี้เลย อันนี้เป็นนะมะพะทะพระเจ้าห้าพระองค์ อักขระก็ตอกเป็นนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวใจเปรตหัวใจพระอภิธรรมนะครับทุสะนะโสจิเจรุนิอาปามจุปะทีมสังอังขุนะมะพะทะนะครับ ถือว่าเล่มนี้สุดยอดเลยนะครับ มีครบอะเหมือนเล่มเดียวได้2เล่มอะนะครับ ที่สำคัญคือความหายากนี่แหละครับ ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ นี่นะครับ รับประกันแท้ให้ทุกกรณีนะครับ รับประกันแท้ให้ทุกกรณีนะครับเอามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ยันครูตีนิสิงเหนะครับสัดส่วนของยันครูตีนิสิงเหนี่สุดยอดนะครับพุทธคุณของยันครูตีนิสิงเหนี่ถือว่าครอบคลุมนะครับครอบคลุมเลยคือเป็นการอัญเชิญเทพยดาฤาษีทั้ง108ตนนะครับมาร่วมนะครับปลุกเสกยันนี้มีพิธีการบวงสรวงเท่านั้นถึงจะทำ มียันนี้ได้นะครับถือว่าเป็นยันครูสูงสุดเลยนะครับเนี่ยนะครับสุดยอดเลย นะครับเหมาะ เขาจะใช้กันนะครับตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักไสยศาสตร์พุทธคมเนี่ยเขาจะใช้เนี่ย อันเนี้ยไว้ เขียนในฤกษ์งามยามดีอันเป็นมงคลนะครับจะมียันนี้นะครับ อ่ะมาดูตรงนี้กันนะครับลายนี้คนที่เล่นมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับจะเห็นเลยนะครับว่าลายหน้าเกี้ยวเนี่ยเป็นลายที่คู่นะครับกับมีดหมอมาอย่างยาวนานนะครับคู่กับมีดหมอก็คือ นะครับหน้าเกี้ยวเนี่ยโดดเด่นเลยทางด้านเมตตา เมตตาอำนาจบารมีเสน่ห์นะครับทำไมถึงเมตตาดีตรงไหนเมตตาดีตรงที่นะครับการดลจิตดลใจคนที่เขาจะโกรธเราเขาจะเกลียดเราเขาก็ไม่เกลียดเราเขาก็เมตตาเราไม่จำเป็นต้องหนังเหนียวก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องคงกระพันชาตรีก็ได้เขาเมตตาเราตั้งแต่เราเห็นนะเขาไม่ทำร้ายเรานะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ สำหรับลายนี้จากลูกค้าที่ ส่งมาบอกผมเนี่ยจะมีพุทธคุณมากเลยทางด้านเมตตานะครับเมตตานะครับอักขระตอกด้านในก็จะเป็น ตั้งแต่หัวไปหางเนี่ยนะ หัวไปหางเนี่ยนะครับหางไปหัวเนี่ยคือนะครับเป็นพระคาถาพระเจ้า16พระองค์นะมะนะอะนอนะกะนออกอะนะอะกะอัง นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับพระคาถาพระเจ้า16พระองค์นะครับนี่คุณ108นะครับล้อมรอบไปด้วยนะมะพะทะนะครับ นะมะพะทะนะครับ แล้วก็นี่ มหาอุนางโลมนะครับตอกสวยงาม นะครับเล่มนี้ ถือว่า